เพราะว่าในที่สุดแล้วไม่มีใครที่จะรักตัวเราเองเท่ากับตัวเราเอง สวรรค์ก็ดีนรกก็ดีในมุมมองพุทธศาสนาไม่ใช่รอเอาหลังจากตายนะท่านอาจารย์พุทธิพงศ์นะ
ครับ
สวรรค์ก็ดีนรกก็ดีความสุขความทุกข์มันอยู่ที่อุปกรณ์สามอย่างสร้างได้ทันทีชาตินี้เดี๋ยวนี้นั่นก็คือหนึ่ง กายธรรมสองคำพูดสามใจคิดกายทำดีวาจาพูดดีใจคิดดีสวรรค์เกิดทันทีความสุขเกิดทันทีเพราะฉะนั้นถ้ารักตัวเองทำกายให้ดีไม่เบียดเบียนคนอื่นวาจาอย่าไปพูดละรานคนอื่นจิตใจคิดแต่เรื่องบุญกุศลความดีที่จะสร้างต่อไป
สวัสดีค่ะพบกับข่าวต้นชั่วโมงในช่วงเวลา
นั่นแหละความรักปลูกฝังที่ตัวเราเองแล้ว
สิบหกนาฬิกานะคะ สรสคาดว่าจะสามารถเปิดเผยรายชื่อผู้ให้การสนับสนุนด้านการเงินแก่กปปสได้ในวันพรุ่งนี้
ทุกคนก็จะได้รับความรักจากเราที่กายทำดีวาจาพูดดีใจคิดดี จึงเป็นวันแห่งความรักที่ต้องปลูกฝังที่ตัวเราก่อน
ซึ่งหลังจากนั้นจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้วก็
โดยนาย
เมื่อเราทำดีด้วยกายทำดีด้วยวาจาทำดีด้วยใจ
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในฐานะกรรมการศูนย์รักษาความสงบหรือสรสกล่าวว่า
ทุกคนก็ได้รับเมตตาจากเรานั่นก็คือความรักที่พระพุทธเจ้าปรารถนาเดินนอน
สรสเป็นผู้ประกาศรายชื่อกลุ่มทุนที่ให้การ
ค่ะ
ครับ
สนับสนุนด้านการเงินแก่กปปส
สำหรับในทัศนะของผมซึ่งในทางสุขภาพจิตก็อยากจะสรุปคำว่าความรักนี้นะครับ
ยกเว้นแกนนำห้าสิบแปดคนที่เป็นผู้ต้องหาเท่านั้น ส่วนบุคคลอื่นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
คือความรัก มีหลายประเภทนะครับ คือ
ด้านพันตำรวจเอกศรี
นิยามแห่งความรักเนี่ยคือความรู้จักโอนอ่อน
ประยูรรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการ
คือความห่วงหาอนาทร
กล่าวว่า
มิแคลนครอนต่อความยากจากใจ
เร็วๆนี้จะเปิดเผยรายชื่อเพื่อเข้ามาชี้แจงและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ไม่ใช่คือความเรียกร้องและไม่ใช่เพียงหมายปองและหวงไว้
โดยขณะนี้
หากแต่คือความรักและจริงใจที่พึงมีให้แก่กันนั่นก็คือ
ที่พบข้อมูลชัดเจนว่ามีความผิด คือผู้ต้องหาห้าสิบแปดคน
ลงมาที่ care and study นั่นแหละครับ
อีกสามคนที่มีหลักฐาน
ค่ะ
ครับ
ชัดเจนรวมเป็นห้าสิบเอ็ดคน
ก็เป็นบทสรุปความรักที่หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
โดยคาดว่าจะสามารถประกาศรายชื่อได้ภายในพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันจันทร์นี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะแล้วก็ ทุกเพศทุกวัยเลยที่สามารถนำไปปรับใช้ใน
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุ
ชีวิตประจำวันได้นะคะ
ครับวันนี้นะครับ
ว่า ปีนี้น้ำในเขื่อนหลักมีน้อยจึงต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบ
ผมวุฒิพงษ์ถายพิงค์แล้วก็คุณ
ขณะที่กรมชลประทานดำเนินการผันน้ำจากลุ่มน้ำแม่กลอง
อีทนันทนาแล้วก็ดรพระมหา ดวงจันทร์นะครับ
ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อช่วยไล่น้ำทะเลที่หนุนสูง
เราจะลากันไปพร้อมๆกันทั้งสามท่านนะครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขแล้วก็มีความรักที่ยิ่งใหญ่ต่อกันนะครับแล้วก็
นายยุวลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการ
วันแห่งความรักและวันมาฆบูชามาพร้อมกันท่านก็อย่าลืมปฏิบัติตัวปฏิบัติใจแล้วก็รณรงค์เชิญชวนคนให้ทำความดีละเว้นความชั่วและจิตใจให้ผ่องใสนะครับนั่นคือสุดยอดของความรักที่สุดในโลกเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ